สวัสดีครับ ตอนนี้เป็นตอนที่ 4 แล้วนะครับ เราจะนำท่านไปสู่ลานกลางเต็นท์กิ่วลม อุทยานแห่งชาติดอยผ้าห่มปกนะครับ โดยตอนที่แล้วเนี่ยเราได้ไปเที่ยวที่น้ำตกปูหมื่นมานะครับ เราจะเริ่มที่เดินทางจากน้ำตกปูหมื่น ซึ่งมีพิกัดทาง GPS คือ 20.014625 99.191671 นะครับ แล้วก็ที่ลานกลางเต็นท์เนี่ยจุดหมายปลายทางมีพิกัดคือ 20.044993 99.145563 นะครับ เวลาเราพล็อต เลขต่างๆลงไปใน Google Map แล้วนะครับ ก็จะได้เส้นทางตามนี้นะครับ จากจุด A นั่นนะครับ คือน้ำตกปูหมื่นไล่มาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ไปสู่ จุด ที่จะเห็นเนี่ยนะครับ ตอนข้างบนเนี่ยลานกลางเต็นท์กิ่วลมคือจุด E นะครับ โดย มีระยะทางทั้งหมดที่คำนวณจาก Google Map นะครับ ประมาณ 37 กิโล ใช้เวลาชั่วโมงกว่า เราขับรถย้อนกลับมาเพื่อที่มาเข้าถนนหลวงหมายเลข 1089 นะครับ เลี้ยวขวาย้อนกลับเข้าไปในเมืองฝางนะครับ ก็ขับไปตามทางเรื่อยๆผ่านตลาดสดป่าซางนะครับ ตามทางที่เรามาเมื่อ ตอนที่แล้วนะครับ ย้อนกลับไปเรื่อยๆ ผ่านสถานที่ต่างๆตามในแผนที่เนี่ยนะครับ เสร็จแล้วพอเราเจอ สามแยกนะครับบายพาส ก็ให้เราเลี้ยวขวากลับไปทางเดิมนะครับ เลี้ยวขวาเข้าเส้นบายพาส ตรงนี้นะครับพอถึงด้านขวามือสังเกตนะครับ จะเป็นเรียกว่าบ้านห้วยบอนนะครับ ให้เราเลี้ยวขวาเข้าไปในบ้านห้วยบอน ตามทางเนี่ยนะครับ เสร็จแล้วก็ขับไปตามทาง ดังกล่าวนี้เลยนะครับ ตอนนี้ก็จะเริ่มเข้าป่าเป็นเขตถนน บางส่วนก็เป็นถนนที่ เทปูนแล้ว แล้วก็เกลี่ยดินแล้ว รถยนต์ธรรมดาสามารถขึ้นไปได้นะครับ มอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์หรือมอเตอร์ไซค์ต่างๆ ก็ขึ้นไปได้ ตรงจุดนี้นะครับ ตรงชะง่อนทางโค้งเนี่ย น่าจะเป็นจุด ที่มีความสูง 1,500 เมตรนะครับ ซึ่งจะเป็นจุดชมวิวทิวสน อันนี้ผมได้ดูจากตัวเลขเห็นไหมครับ ระดับความสูงตรงนี้ คาดว่าน่าจะเป็นบริเวณนี้แต่ก็ไม่แน่ใจแต่คิดว่ามันมีอยู่จุดเดียวนะครับที่ถนนผ่าน พอเลี้ยวโค้งปุ๊บก็จะเป็นจุดชมทิวสนตรงนี้แหละครับ ซึ่งถ้าเกิดมาในวันอากาศดีๆ ก็จะเห็นทิวเขาไปถึงประเทศพม่านะครับ แต่วันที่เรามานี่รู้สึกหมอกควันจะค่อนข้างเยอะพอสมควร หลังจากชมวิวทิวสนแล้วเราก็ขับตรงต่อไปเรื่อยๆนะครับ อีกไม่ไกลนะครับ ตรงไปตามทางเลย อีกสักระยะหนึ่งนะครับ เราก็จะมาถึงที่หมายนะครับ ลานกลางเต็นท์กิ่วลมนะครับ นี่เป็นภาพทางดาวเทียมนะครับ ซึ่งก็คือภาพตรงนี้นี่เอง
ครับที่ดูมาทั้งหมดนั้นก็เป็นเส้นทางสำหรับรถปกติธรรมดาที่จะไปได้นะครับ เพียงแต่ก็ต้องใช้ฝีมือในการขับนิดหน่อยนะครับ เพราะว่ามีทางคดเคี้ยวมากพอสมควรครับ แต่ว่าพวกเราไม่ได้เลือกไปเส้นทางนั้นนะครับสำหรับท่านที่ชอบทางออฟโรดนะครับ ผมขอแนะนำเส้นทางนี้นะครับ โดยเราจะเริ่มออกจากน้ำตกปูมื่นที่จุด A นะครับ วิ่งออกไปทางเดิม แล้วก็เลี้ยวซ้าย เพื่อที่จะผ่านไปยังหมู่บ้านปูหมื่นนอกนะครับ แล้วเส้นทางนี้ก็ยังเป็นเส้นทางออฟโรดที่สุดหินมากๆนะครับ ต้องใช้ฝีมือและรถก็ต้องพร้อมด้วยนะครับ นอกจากนั้นแล้วยังผ่านโครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ แล้วก็ยังสามารถไปน้ำตกอีกแห่งหนึ่งได้คือน้ำตกแม่แหงนะครับ ไปตามเส้นทางนี้ แล้วก็จะไปบรรจบกันที่จุดชมวิว 1,500 เมตร ซึ่งก็จะไปสู่ดอยผ้าห่มปกลานกลางเต็นท์เช่นเดิม แล้วพบกับคลิปวิดีโอเส้นทางออฟโรดได้ในตอนหน้านะครับ ตอนนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ